ให้ผมไปช่วยไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องหรอก
ต้อง
เห็นไหมบอกแล้ว
ฟาร์มเวลเหอะ
ต้องไม่ไม่ต้องเสือก
ไอ้ควาย
<laughs>
ควายอย่า
เนี่ยเบนเบนมึงเห็นมึงมึงเห็นทางซ้ายว่าเกาะเฮียแล้วน่ะกูติดอยู่ประมาณสองปีอ่ะเฮียเกาะนั่นอ่ะเออกูติดอยู่สองปีอ่ะ
จะพูดอะไร ก่อทรายนะ เออฟาร์มนานฟาร์มนานช่วงแรกผมเล่นเล่นเล่นไก่แท้ผมเนี่ยก่อติดก่อนนี่แหละ
เออ ไม่ ไม่ไม่ใช่อะไรกูเลิกเล่น
อ๋อ
เออกูติดอยู่เกาะนั้นประมาณสองปีอ่ะ
แต่ละตอนนั้นพี่ก็มาเล่นไม่ใช่เหรอวะ
กูกูกูว่าใช่กูว่าใช่
เห็นแล้วเห็นแล้ว อ่ามันไอ้นั่นนะมันคือมารินฟอร์ด
อ่ะนั่นคือบริฟอร์ดเหรอ
ใช่
อ่ะเฮียละกูว่าไม่ใช่งั้นอ่ะโอ้ไอ้เฮีย
ก็
คือถ้าเกิดโลกใบนี้มีคนให้อ่านแผนที่ได้นะไม่ใช่พี่ไอซ์คนหนึ่งอ่ะกูว่าใช่ ต้องใช่แน่
<chuckles> เออมันใช่
ๆเออใช่แน่ๆอันเนี้ย ชัวร์
หลงแน่ๆใช่ไหม
ไม่กูว่ากูมาเกาะเดิมถ้ามีสมสมมตินะสมมติสมมติติดเกาะทำไมถ้าแบบกูเจอแผนที่กูจะเอาแผนที่ไปเช็ดตูด
ทำไมกลายเป็นอะไรวะ กายขาผี โอ้โห
ไม่มีค่าสำหรับกูหรอกเชื่อ ถ้าจะมีค่าเท่านั้นแหละ
กองหน้าเนี่ยนะ
มันไป
กองที่มีเปิดภาษาเราได้
มันไปเกาะไหนวะเอออันนี้มั้งเออมันมีเสาสองอันน่ะเออใช่นี่แหละ
สองสอง
เออนี่แหละอิมเพลดาววะอิมเพลดาววะไอ้เหี้ย
บอกมี ว่ามันก็เป็นเสาสองอันเหรอไม่ใช่สองอันแล้ว
เออเดี๋ยวเสาสองอันไม่ไม่มันเห็นไม่เห็นไกลๆมันเห็นสองอันเหมือนกันเลยอ๋อนี่ไงเราก็ต้องกดเพื่อคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า
เออก่อนนี่แหละไอ้เหี้ย
พูดคุยโอเค
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้านี่ปะวะอันนี้ปะวะเออเนี่ย
ทอ โอ้ยมือถือดังเนี่ยเออมัน
อ๋อ เออ เนี่ยเซคอนซี
มันหนีไปแล้วมันให้เราไปไหนอ่ะ เอาให้เราเช็คคีย์
มันขี้เกียจ น้ำตาย
แล้วเราคีย์ไปไหนอ่ะ
คีย์ นี่น่ะคีย์เปิดด่านแน่เลย
เอา เอาคีย์ไปแทงหวย
ว่า
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวปวดไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ไปเบนต่อ
Can take you there will he will meet you at the Vision Town
เดินทางเดิน ทางเดินทาง เดินทางเราได้
ที่อะไรวะเนี่ย
เราได้เราได้คีย์แทงหวยแล้วไปต่ออ๋อมันบอกให้กูเข้าถ้ำ
เมื่อกี้บอกเมื่อกี้บอกอย่าคำหยาบใช่ป่ะอย่าคำหยาบเหรอนั่นแหละแล้วแบบว่า <chuckles> ดูดูพี่พูดดิ
ก็บอกแล้วไงว่าบอกแล้วไงว่าห้าม
<chuckles> ไม่เป็นไรเขาตัดเองเราไม่ซีเรียสหรอกเขาตัดเอง
เออ เธอจ้า
ไม่ซีเรียสหรอกเราเราสบายเราชิว
อุ้ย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 ผมปีศาจผมเกือบแล้วกู
ไม่ดีหรอ
อ๋อแล้วก็เอาคีย์ไปแทงตรงนี้กูต้องเจอใครอ่ะ
ไม่ได้ให้มี
เอ๊ะกูต้องหนึ่งหนึ่งกับมัน
เจอบอสดิ
ตอนแรกอ่ะตอนแรกนะเว้ยตอนแรกพี่นั่งดูบีดเว้ยตั้งแต่ตอนแรกจนตอนจบใช่ปะขอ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 รอบที่แล้วนะที่ไม่ใช่แบบภาคใหม่ล่าสุดเนี่ยแล้วก็นั่งดูนารูโตะตั้งแต่ตอนแรกจนตอนจบใช่ปะแต่ดูวันพีซอ่ะกูดูตั้งแต่ตอนแรกจนตอนจบไม่ได้ไง
สู้กี่ไม่ได้หรอก เออไม่เคยดู นะ ไม่มีใครทำได้
เออมันไม่ได้จริงมันไม่ได้จริง
มันไม่ได้ไม่ดูมันเปื่อยอ่ะ ใครยิงอะไรอ่ะ
โอ้
ยิงได้ด้วยวะ
ยิงได้ยิงได้ยิงได้ต้องเบอร์เบอร์เลย
สองชั่วโมงต่อมา
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
อ่ะเจอแล้วเจอแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงกูแวะก่อน
มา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 ท้ายก่อนเลย
ไหนไหนอยู่ไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปโลกสองกันเถอะ
สวัสดีครับ
ออก yes teleporting
เฮ้ยมึงที่เหมือนมึงดูจอกูอยู่เลย เป๊ะเลยนะ
กดพร้อมกันเลยไม่ได้มาโลกสองนานแล้วมันมีดาบเป็นโกคูด้วยนะโลกสองอ่ะ
เหี้ยในที่สุด ในที่สุดกูก็มาโลกสองแล้วขอบคุณช่อง Snowman Channel ด้วยครับ เหี้ยถึงโลกสองแล้วเว้ย
ไอ้ไอคนที่ใช้โลกสามได้ไม่รู้หาย
เออเออนั่นน่ะสิ
<laughs> ไม่รู้ไงก็อยู่โลกสามกันเลยไม่รู้ไง
ไม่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 เบสเบสไม่ใช่แค่มึงมีคน
อีกคนมาอยู่โลกสองกันเหรอ
ไอ้ไม่อีกคนนึงใครอยู่โลกสามแล้ว